สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรมี TOYOTA ALTIS 1.6 ตัว G ปี 2013 นะคะ มานำเสนอ คันนี้เนี่ยได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ รถบ้าน เป็นเครื่อง Dual นะคะ ปี 2013 มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผิวพรรณภายนอกนะคะ สีบรอนซ์เงินดูแลง่ายนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นซี่นะคะ ตรงนี้สวยงามเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ดูผิวพรรณรอบๆก่อนนะคะ นี่นะคะฝากระโปรงสภาพสวย ตัวนี้นะคะได้ล้อแม็กแต่ล้อนะคะ ตัวท็อป เครื่อง1,600ตัวเครื่อง Dual VVTi ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ภาษีนะคะ ปี 65 นะคะ ตัวนี้ เสาอากาศนะคะ ใส่เป็นหูฉลามมานะคะ 1.6 ตัว G นี่เลยดูสำหรับดูด้านหลัง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในเลยนะคะ เริ่มกันที่ฝั่งผู้โดยสารก่อน เมื่อเปิดเนี่ยแต่งเป็นโครเมียมมานะคะ ตัวนี้ครอบโครเมียมมา นี่นะคะ มีคู่มือการใช้งานพรบให้เรียบร้อยนะคะ กระเป๋าคู่มือ เบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพดีโรงงานเลย วิทยุเดิมๆนะคะ ฟรอนต์เดิม เกียร์ มีพรมกระดุมนะคะ ตัวนี้ แอร์แบ็กคู่นะคะ คอนโซลแล้วก็ที่ตรงพวงมาลัย เดี๋ยวเราค่อยไปดูในฝั่งของคนขับกัน ทีนี้มาเริ่มกันที่รอยซีลตะเข็บก่อน ดูตามซอกนะคะ ดีเลย ซอกเดิมๆ ดูหัวน็อตนะคะ ซอกเซิร์กเดิมๆนะคะ รถไม่เคยขัน สภาพดีนี่นะคะ เบาะภายในห้องผู้โดยสาร มีพรมกระดุมให้นะคะ เบาะด้านหลังสำหรับจากผู้โดยสารนะคะ มองด้านหน้า นี่นะคะ สะอาดผิวพรรณสภาพดีเลยสำหรับด้านในฝั่งผู้โดยสารนะคะ นี่เลย กระจกไฟฟ้า4บานนะคะเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ กุญแจเป็นรีโมท แอร์แบ็กคู่นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่140,000ตัวนี้ได้พรมกระดุม เบาะหนังนะคะสภาพดี ฝ้าเพดานก็ไม่มี ตำหนิไม่มีเจิมนะคะ มีเซ็นเซอร์ตัวบอกเซ็นเซอร์ถอยตรงนี้ด้วย ด้านท้ายนะคะด้านหลัง เบาะกว้างนะคะนั่งสบาย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะคะคันนี้ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้าย นี่เลยนะคะ ดูที่หัวน็อตก่อน หัวน็อตนะคะเดิมๆรถ ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ดูสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ภายในรอยจิกซีล นี่นะคะเห็นเล็บเลย รถจิกเดิมๆได้นะคะ รอยเม็ดอาร์ตตะเข็บซ้ายขวานะคะ นี่เลย สวยงาม ภายในกว้างนะคะใส่ของได้เยอะ ยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนี่ดูด้านในได้เลยนะคะสะอาด เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ มาต่อกันที่ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะรถบ้านเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะคะลูกค้าดูคานได้ คานเดิมนะคะรอยซีลเบ้าโช้ครอย เขาเรียกว่า รอยทางมะพร้าวเนี่ยนะคะ ครบเลยเม็ดเมคอาร์ตฝากระโปรงนะคะหัวน็อตไม่เคยขันนะคะ ฉนวนกันความร้อนสัญลักษณ์โตโยต้า ตรงนี้นะคะ ครบหมดเลยสภาพดีนะคะ ดูหัวน็อตนะคะ รอยซีล ทุกอย่างเดิมๆนะคะ เครื่องเดินเรียบนิ่งนะคะ เบรก ABS สายพานเดินไม่มีสะดุดนะคะคันนี้ สภาพดีเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota 1.6G ปี 2013 คันนี้ อย่างที่แพรบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ ALTIS เนี่ยเป็นรถที่ประหยัดนะคะ เครื่องช่วงล่างสมบูรณ์รายละเอียดการดูแล maintenance ง่ายนะคะ ราคาเนี่ยแพรเปิดขายอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้ได้เป็นรุ่นท็อปเครื่อง 1,600 นะคะ ปี 2013 แพรย้ำเลยนะคะว่าของแพรเนี่ยเป็นรถบ้านซื้อสดไม่บวก VAT เพิ่มนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามแพร 0819391844 ยังไงแพรต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกด Subscribe ติดตามช่องแพรด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love.